สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ponze Channel นะครับ อย่างที่เห็นที่หน้าจอผมวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องCrusader King 3 นะฮะ แต่จะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ประมาณ 2 วันในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ชื่อว่าเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ 4 แพลตฟอร์มเลย คือคุณเล่นใน PS4 ได้ คุณเล่นใน iOS ได้ Android ได้ แล้วก็ใน Windows ได้นะครับ อย่างที่เห็นคือตอนนี้ผมจะลองเล่นจากคอมพิวเตอร์ดู เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมลองเล่นจากตัว iPad และเกมภาพค่อนข้างออกมาได้ดีเลยนะครับ เป็น Open World ที่สวยมาก แล้วก็ตอนแรกก็เลยข้องใจว่า เอ้ย ถ้าความละเอียดใน iPad เนี่ย ภาพสวยขนาดเนี้ย ในคอมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยผมโหลดไปแล้ว ผมเปิดเกมไปแล้ว ผมให้ทุกคนดูนะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่คือภาพในคอมนะครับ ซึ่งทำออกมาได้สวยเลย ตัวเกมก็จะเป็นการบังคับแบบปกตินะครับ W A S D ในการเดินนะฮะ Space Bar Jump คลิกเมาส์คลิกซ้ายตี คลิกขวาก็จะ dash ได้นะครับ การบังคับจะค่อนข้างจะเป็นเบสิกเล่นง่ายๆที่ทุกคนจะเข้าใจอยู่แล้วนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ไป เฮ้ยสลับ ปึ๊บ โอ้ภาพใน iPad กับในคอมนี่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างนี้เลย มี teleport ปึ๊บ Open the world map World map อยู่ข้างบนนี้ โอเค ไม่เป็นไร เราเดินตาม quest กันนะครับ เนี่ยครับ แล้วตลอดทางก็จะมีของให้เก็บ แบบนี้ ปึ๊บ มันจะเข้าอย่างนี้ What inventory B โอเค ใน iPad ก็จิ้มมาเลยนะครับ แต่ในคอมก็มีกด inventory มีอะไรอย่างนี้แบบที่ปกติเราเล่นกันเลย กระโดดโจมตีไม่ได้นะฮะ ต้องลงพื้น
The path ends here!
ก่อน
Guess we'll just have to climb! Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
ปีนผนัง
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven! Which of the seven are you looking for exactly?
Statue of the Seven โอ้ เก็บของครับ เก็บของ
Oh, Wow.
โอ้ ภาพทำออกมาได้ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ กับตัวเกมแค่ประมาณ2กิกกว่าเนี่ย
That's a statue of the Seven! There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world. Among the seven gods, this god can... Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
อ่ะ
As we all know, poetry and language flow like the wind.
โห ตกจากที่สูงแล้วลดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ครึ่งหลอดเลยครับทีเดียว ถูก quest ฮะ อ๋อ กลับไป quest point คือกด Ctrl F มันจะกลับมา quest point ได้ อ๋อ เพราะเมื่อกี้เราตกลงไป สูงไป
That's a statue of the Seven! There are a few of these statues among the Paimon will...
โอเค ตกไปที่ตายแล้วเนี่ย อ๋อ เดินลงได้ โอเคครับ วิ่งไป ต้องไปคุยกับไพมอนอีกเหรอ ก็คุยแล้วนี่ อ่ะ เลยมีอะไรอีก
That's a statue of... There are a few of these among the seven. Paimon will...
อ่ะ ก็คุยแล้วนี่ อ๋อ ต้องรอไพมอนเดินก่อนด้วยเหรอ อ่ะโอเค
As we all know, poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone there who knows about your sister. At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it.
Story คร่าวๆนะครับจากตอนแรกที่ดูคือเรามีน้องสาวเราสองคนเป็นแฝดกันนะประมาณนั้น แล้วเราเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่เดินทางระหว่างโลกได้นะฮะแต่ว่าพอมาถึงโลกนี้เนี่ยเราโดน god ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น god ทั้ง7ของโลกนี้หรือเปล่าโจมตีน้องสาวเราเนี่ยถูกจับ ไป
You can swim right over.
ส่วนตัวเราเนี่ยก็โดนเหมือนดูดพลังแล้วก็ให้อยู่บนโลกนี้ซึ่งเดินทางข้ามโลกไม่ได้แล้วนะฮะตัวเราตัวเองเนี่ยเราก็เลยต้องไปตามหาน้องสาวซึ่งเริ่มจากการที่เนี่ยเราต้องไปตามหา god ทั้ง7โดยดูที่ว่า god ทั้ง7เนี่ยคือ god ที่เราตามหาหรือเปล่านะครับนี่อาจจะเป็น god แรกเดี๋ยวผมไปลองดูก่อน มี status wet ด้วย โอเค อ่ะลอง แตะปึ๊บ โอ้โห map ปลาเลย รู้สึกว่าเอาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกม Open World นะ คือคุณสามารถเดินไปได้ทุกที่เลยใน map เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ stamina ตรงนี้ไม่ได้ผมยังไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นลง dungeon หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า adventure ตอนแรกนี่คือลงได้เต็มที่เลยนะครับ คือเล่นได้เต็มที่เลย คือเล่นทั้งวันยังได้เลย
Ooh, did you just feel the elements of the world? Seems like as much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you. Uh-huh. It's because you're not from this world to begin with. If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
City of Freedom
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo. So perhaps because you got power from the god, there are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your... Let's move then! The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely...
โอเค โอ้ ใช้ E Element Skill ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว้าว คือทุกตัวละครจะมี Elemental Skill นะครับ ก็คือเป็น skill เกี่ยวกับธาตุของตัวนั้นนะฮะ อย่างผมจะเป็นธาตุลม เนี่ย กด E ค้างไว้ หรือกดฟันธรรมดานะฮะ ถ้ากด E จะเป็นการใช้ skill กดค้างไว้เพื่อชาร์จ แล้วก็ปล่อยออกไปได้นะฮะ แต่ละตัว skill น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ Elemental Burst คือเนี่ย skill ข้างล่างพอมันเต็มปุ๊บนะครับ เราจะกด Elemental Burst ได้ ท่าไม้ตายอย่างเงี้ยครับ
These are the Anemo powers you got from the Statue of the Seven.
ว้าว
Oh, Paimon's so jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
เอ๊ะ Bird Egg อะไรเมื่อกี้เหมือนเราเจอ Bird Egg อ๋อ ไข่เจียวนี่เอง Important message อ๋อ กด alternate นะครับ แล้วตัว cursor จะขึ้น คือปกติเราวิ่งเนี่ย หรือสู้เนี่ย cursor จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ แต่พอกด alternate ปุ๊บเมาส์เราจะขึ้น ซึ่งทำให้กดพวก inventory อะไรอย่างงี้ได้นะฮะ โอเค ส่วนของนี่เราก็เก็บไปได้ตลอดระหว่างทางเลยนะฮะ เลือดนักสำรวจเข้าตา ไปดูซิ มันมีอะไรอยู่ข้างหน้า What?
Wow, what is that?
มังเก อร์
There's something huge in the sky!
เดี๋ยวค่อย ไป
It's headed towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
เฮ้ย โอ้ย มีกล่องสมบัติให้เก็บด้วยนะครับ ต้องสู้สินะ ลุยสิรออะไร คลิกหลบก็ซ้ายขวาหลบได้อย่างเงี้ยนะครับ แดชเอา มีสองตัว อ้าว ตอนอย่างนี้ เรียบร้อย พอเราสู้เสร็จ กล่องเราเก็บไม่ได้เลยนะครับ เราต้องสู้ก่อน ปึ้ง กดกล่องได้อะไรอ่ะ นี่คือกล่องที่ได้นะฮะ เอากด C เป็น character screen นี่คือ character เราตอนนี้นะครับ Artifact มี Attribute พลังของเรา มีอะไรบ้าง โอเค Attack Defense โอเค ว่าไป Weapon ก็ใช้เป็น Dual Blade อยู่ มีให้เปลี่ยนไหม ไม่มีครับ ข้ามไปก่อน Artifact โอ้ เพิ่มเลือดนะฮะ ใส่ไปก่อน มีเป็นเซตด้วยนะครับ คืออ๋อ ใส่ Artifact เป็นเซตของเราจะได้ของดีขึ้น Level Up ของที่ได้มาเมื่อกี้เอาไว้ใช้ Level Up ได้นะครับ ก็คือใช้หนังสือเพิ่ม Level กับ เงิน โปรไฟล์ ก็บอก story เฉยๆว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีเท่านี้ก่อนเพิ่งเริ่มนะครับ โอ้ มีค่ายใหญ่ด้วย มาละ เลือดนักสำรวจ ฟันของก็ฟันแบบของในฉากนี่เก็บของได้ด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณถ้าใครเคยเล่นเซลดาหรืออะไรที่เป็น Open World นี่ก็จะประมาณนั้นเลย อ้าว มอนมาปึ๊บ พุ่งพุ่งพุ่ง อัดเข้าไป กล่อง โอ้ โอ้ กล่องอีกแล้ว เก็บของครับ ผมมาสายเก็บของ ทีนี้เราก็ต้องไม่น่าจะมีอะไรละ เราไป quest ต่อนะฮะ ก็เดินไปตามที่ขึ้นแผนที่ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ปีนปุ๊บ ปีนเร็วได้ด้วยการคลิกขวานะครับ หรือถ้าคนรู้สึกว่าจะกดจำก็จะเป็นกระโดดขึ้นไปได้ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ วิ่งวิ่งวิ่ง
Huh? Look at that!
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
Is he talking to a dragon?
Who's there?
น่าจะเป็น character ที่เราเล่นได้นะผมว่า
That was... Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks! Just what was that? It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon. Yeah, Paimon gets why you're worried. Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big...
ครับ
Let's go take a closer look.
ครับไพมอนหาเรื่อง
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
แล้วขึ้นไปทำไมเราไม่ good feeling เนี่ย
Paimon's never seen... All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now.
อ่า
Okay, we've got it. Now let's...
ครับ แล้ว quest ต่อด้วยกันไปเมืองนะฮะแต่ก่อนอื่นเก็บของ ใช้ทำอะไรได้ไม่รู้แต่เก็บก่อนนะครับ อุ้ยระเบิดอื้อหืออ๋อตัวพวกนี้คือระเบิดได้ อุ้ย โดนอะไร ปีนเสาครับ ชอบเหลือเกินปีนเนี่ย อุ้ยกล้องเหรอ อ้าวเราจะขึ้นไปเอายังไงอะ X ลงนะฮะปึ๊บ ใช่ไหม เออกล่อง เราจะขึ้นไปเอายังไงอะ โอ้ตรงนั้นก็มีกล่องอีก ลองวิ่งดูแล้วโดดนะฮะ อ้าวไม่ได้ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้อะ เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันครับ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าเมืองก่อน Elemental ระเบิด เก็บกล่อง โอ้ยโอ้ยอยู่ในไฟเลือดลดด้วยนะครับ ระวังกันด้วย
Hey, you! Stop right there!
หืม
May the Anemo God... I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius. You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves.
We're not looking for trouble.
That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me. And this mascot. What's the deal with it?
ไม่ใช่มาสคอตครับไพโมเป็น Emergency Food เป็นอาหารฉุกเฉิน
Hey! That's even worse than being a mascot!
<laughs>
So to sum it up, you're traveling partners, right? Well, look, it's not far from here.
เย่ เย่เป็น traveling partner เราเป็นเพื่อนกัน
I'll escort...
Oh,
นะครับ
aren't you out here for some other reason?
I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, I'm sorry. Probably I give you my apologies.
That sounded so fake!
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook? At the ready.
โอ้ ก็คือเราได้ตัวละครมาเพิ่มด้วยนะครับ เป็นแอมเบอร์นะฮะ เราเปลี่ยนตัวละครได้ด้วย อ๋อ โอเค รู้สึกว่าเมื่อวานที่ผมเล่นเนี่ยไปถึงเนี่ยจะมีถึงช่วงหนึ่งที่แบบ มันมีสุ่มเหมือนกาชาให้ได้ตัวละครกับอาวุธนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆดูนะฮะ กด 2 ก็เปลี่ยนตัวได้ กด 1 ก็เปลี่ยนตัวเดิมนะฮะ นี่อย่างนี้ กด R aiming mode แล้วก็ยิง ยิง Archer จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่คือ Archer
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
He got separated from his sister during a really, really long journey.
ครับ ก็
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
ประมาณนี้นะครับสำหรับ เกม
Oh, looking for your family? Huh.
ตัวเกมผมถือว่าสวยเลย แล้วก็ภาพสวยเล่นง่ายและ เล่นได้ทั้ง 4 แพลตฟอร์ม
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
PS4 คอม iPad มือถือ
What exactly is it you need to finish doing first?
Apple ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ Android ก็เล่นได้
It's simple. You'll understand in a bit.
ฉะนั้นก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะครับ ในความรู้สึกผมตั้งแต่เล่นมาถึงตอนนี้นะ แล้วก็เมื่อคืนผมเล่นไปอีกตัวละครหนึ่งไปพอสมควรแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยจะมีกาชาให้สุ่ม ซึ่งแต่ละกาชาที่สุ่มมาเนี่ยจะเป็นตัวละครกับอาวุธนะฮะ ก็ใครอยากรู้ว่าตัวละครที่เราได้มาเก่งไหมไม่เก่งไหมอะไรยังไงเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บนะครับ มันจะมีบอก tier list อยู่ว่าตัวละครเราเก่งด้านไหนอะไรยังไงนะครับ โดยที่เว็บที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ นี่ Genshin Impact Tier List นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยว่าในอย่างตัวเอกเราอยู่ rank A นะฮะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อย่าง Amber ที่ได้มา rank D อย่างห่วยเลยนะฮะ ก็ใช้ได้แหละไม่ห่วยแหละ แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมต่อก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบ คลิปนี้ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กด
I feel like running.
Subscribe ผมด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวพอผมตรงเก่งในระดับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา cast ใหม่ดูว่าตัวละครที่ผมได้มาเป็นตัวไหนดีๆบ้าง แล้วเก่งแตกต่างกันยังไงนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ